ใครที่เทรดโหดๆกำไรเยอะๆ Money Management เก่งนะคะ วันนี้แอดมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถทำกำไรได้จากการเทรดมาบอกค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเนี่ยพิมพ์คำว่า TradeRider ใน Google ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกตรงนี้ เราก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์ TradeRider นะคะ หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งถ้าใครเทรดทองนะคะ แนะนำให้ลองแวะวนแวะเวียนมาดูในหน้าเว็บของเราได้นะคะ มีการวิเคราะห์ทองคำด้วยนะคะ อ่านแล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับคำว่า XMCopytrade ตรงนี้ค่ะ ให้ทำการคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ จะเจอกับคำว่าคลิกเพื่อเปิดบัญชีเด่นๆ ตรงนี้เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการล็อกอินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีบัญชีเทรดของทาง XM เนี่ยต้องเปิดบัญชีเทรดกับทาง XM ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เปิดบัญชีไว้ใต้คลิปนี้นะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่คำว่า Copy Trading ค่ะ และไปที่พื้นที่ผู้จัดการกลยุทธ์ แล้วก็กดสร้างกลยุทธ์ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการเลือกแพลตฟอร์มค่ะ จะมี เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ สามารถเลือกได้ตามความถนัดเลยนะคะ ส่วนประเภทบัญชีกับสกุลเงินเนี่ย ทางระบบนะคะก็จะล็อกให้เป็นบัญชี Standard สกุลเงิน ยู เอส ดี ค่ะ จากนั้นก็เลือก Leverage แล้วก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าต่อไป ต่อมานะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลชื่อกลยุทธ์ของเราค่ะ แล้วก็จะมีคำอธิบายนะคะ เราอาจจะใส่เป็นการแนะนำตัวเอง หรือว่าแนะแนวการเทรดของเรา หรือจะเป็นช่องทางการติดตามของเราก็ได้นะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมและการดำเนินการเนี่ยก็คือ profit sharing นั่นเองค่ะ จะเป็นการแบ่งกำไรกันนะคะว่าเราเนี่ยต้องการเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนเงินลงทุนขั้นต่ำนะคะสำหรับ investor หรือก็คือคนที่จะมา copy trade เราเนี่ยเราเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลือกเวลาที่เรามียอด profit เข้ามาค่ะ แอดจะแนะนำเป็นให้เลือกเข้า my wallet นะคะ เพราะว่าทำธุรกรรมง่ายมากๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ส่วนประเภทคำกลยุทธ์เนี่ยก็เลือกได้เลยนะคะ สุดท้ายก็คลิกดำเนินการต่อค่ะ แค่นี้เราก็มีบัญชี Master แล้วค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถคลิกที่รูปดินสอเพื่อแก้ไขข้อมูลต่างๆ ได้อีกด้วยประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูขั้นตอนวิธีการเปิดบัญชีแบบไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทาง TradeRider ค่ะ